ซีรีส์ผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทจะได้บำเหน็จเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับ หัวข้อ topic ในวันนี้คือบำนาญ 4,500 บาทนะครับเมื่อเสียชีวิตทายาทนะครับจะได้รับสูงสุดถึง 270,000 บาทนะครับได้รับเป็นเงินก้อนนะครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวจบในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวไปคำนวณกันนะว่าตัวเลข 270,000 บาทนะครับมาจากไหน เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับทายาทจะได้รับอยู่3อย่างนะครับแต่3อย่างนี้มีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปโดย2อย่างด้านบนนะครับการจะได้รับ2อย่างด้านบนต้องมีเงื่อนไขคือผู้ประกันตนมาตรา33และมาตรา39นะครับจะรับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับซึ่งจะได้รับ ดังนี้นะค่าทำศพ 50,000 บาทจ่ายกับผู้จัดการศพแล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้แก่บุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ ผู้มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนข้อ3นั้นนะครับทุกๆคนจะได้นะคือเงินบำเหน็จชราภาพจ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ให้ร่วมกับทายาทผู้มีสิทธิ์ซึ่งเราจะมาโฟกัสกันที่ข้อที่3นี่แหละนะครับตรงนี้ มาดูกัน มันจะมีการเพิ่มเงินบำนาญชราภาพกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยเพิ่ม3กรณีนะครับมันเป็น3ประเด็นดังต่อไปนี้ประกาศกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาอัตราจ่ายผลประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพฉบับที่2ปี 2565 ในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2565 เป็นต้นไปเพื่อเป็นหลักประกันและเป็นการช่วยเหลือทายาทของผู้รับบำนาญชราภาพประเด็นที่1นะครับ จ่ายเงินสมทบจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนที่เหลือนะครับหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ60 ปีเอาง่ายๆก็คือสมมุตินะครับเราได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาทได้รับมาแล้ว20 เดือนนะครับเอา60ตั้งลบ20เท่ากับเหลือ40 เดือนที่ควรจะได้รับนะครับก็เอา 5,250 คูณ 40 ก็จะได้เงินก้อนคือ 210,000 บาทนะครับ นะโดยดูว่าผู้ประกันตนได้รับมากี่เดือนแล้วนะครับเอาเป็นลบ ประเด็นที่2นะครับ จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้ประกันตนนะครับผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนจนครบ60นะครับใช้หลักการเดียวกับ ข้อแรกเลยนะครับ ประเด็นที่3นะครับผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ60เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบ60เดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่า10เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็น10เท่าของจำนวนเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับ เฉพาะผู้ที่อยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับนะประเด็นที่3นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเช่น ถ้าผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ หรือควรได้รับบำนาญชราภาพ 4,500 บาทนะครับตามโจทย์หัวข้อ topic แล้วดันเกิดเสียชีวิตโดยไม่ได้รับเลยนะไม่ได้รับสักเดือนหนึ่งนะครับผู้ประกันตนทายาทผู้ประกันตนจะได้รับถึง60เท่าเอา 4,500 บาทคูณ60เท่ากับ 270,000 บาทนี่ตัวเลข 270,000 บาทมาจากตัวนี้นั่นเอง ส่วนถ้าเป็นกรณีที่ได้รับนะครับเงินบำนาญมาแล้วนะ10 เดือนนะ 4,500 บาทมาได้มา10 เดือนก็วิธีการคิดอย่างที่บอก60ตั้งลบ10ลบเดือนที่ได้มาแล้วนะครับเหลือ50 เดือนที่ควรได้เอา50ตั้งคูณ 4,500 บาทเท่ากับนะครับเงินบำเหน็จที่คุณจะได้รับนะครับต่อเดือนเงินบำเหน็จที่จะได้รับครั้งเดียวคือ 225,000 บาทนั่นเองนะครับได้รับไปเลย คราวนี้นะครับถ้าเป็นเดือนอื่นๆล่ะนะครับ คิดอย่างไรอ่ะเรามาดูกันในตารางนี้ผมก็มีเหมือนกันอย่างเช่นได้รับบำนาญมาแล้ว1เดือนนะครับ และเสียชีวิตนะจะเหลือบำนาญที่ได้รับอีก59เดือนก็ทายาทจะได้รับ 265,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว2เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับอีก58เดือนนะครับทายาทได้รับ 261,000 บาทได้รับบำนาญมาแล้ว3เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 256,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว7เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 238,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว8เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 234,000 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว9เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 229,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว11เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 220,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว12เดือนนะครับเสียชีวิตทายาทจะได้รับอีก 216,000 บาทได้รับบำนาญมาแล้ว13เดือนเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 211,500 บาท ได้รับ บำนาญมาแล้ว 14 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 27,000 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว 15 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 22,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว 16 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 198,000 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว 17 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 193,500 บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว 18 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 189,000 บาท ได้รับ19ทายาทได้รับ 19 เดือนผู้ประกันตนได้รับมาแล้ว 19 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 184,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับมาแล้ว 22 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 171,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 24 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 162,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 25 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 157,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 27 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 148,500 บาท ทายาทผู้ประกันตนได้รับ 28 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 144,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 32 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 126,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 34 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 117,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 35 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 112,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 36 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 108,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 38 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 99,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 40 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 90,000 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 41 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 85,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 43 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะได้รับ 76,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 45 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 67,500 บาท ผู้ประกันตนได้รับ 48 เดือนแล้วเสียชีวิตทายาทจะรับ 54,000 บาทนะครับ โดยประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนนะครับ ก็พอสคลิปแล้วก็ดูนะ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้เกี่ยวกับประกันสังคมครับ